เห็นไหม โอ้เห็นไหมครับ ก็ตัวนี้นะครับก็จะเหมือนคล้ายๆกับรอยเท้านะ แล้วก็ได้มีคนนะครับนำเหรียญมาโยนนะครับ บริเวณนี้นะครับ ก็ จะเป็นกุฏิอยู่หลังเดียวเลยนะครับ โดดๆเลยนะครับ ที่สร้างไว้อย่างดีเลยนะครับจะเป็นกุฏิใหม่เลยนะ ก็อยู่ภายในวัดป่าภูผาพึ่งนะครับ จังหวัดสกลนครนะครับผม ก็สบายตามากเลยครับ โอ้ โอ้ เห็นไหมครับ โอ้ สวัสดีครับผมเต้พาเที่ยวป่านะครับก็ อี พี นี้นะครับผมก็ยังอยู่กับ ไอ้คุณaunคนหลงป่านะครับผม นะครับก็จะเป็นไกัด์ให้เรานะครับ
สวัสดีคร บ
ไอ้ขึ้นมาสำรวจอ้อมขับรถอ้อมขึ้นมานะครับ
ใช่ คือเมื่อกี้เราคลิปที่แล้วเนาะพาไปชมภูผาผึ้ง ที่เป็นถ้ำด้านล่าง
อ๋อ
ครับ ตอนนี้ผมพาขี่รถอ้อมขึ้นมาชมพัดวัดภูผาผึ้งด้านบนครับ
อ๋อครับ
เป็นสถานที่ที่ เป็นสถานที่เดียวกันแต่ห่าง กันแค่มีหน้าผากัน
อืมครับผม จะพาชมนะครับเป็นอยู่ บริเวณด้านบนนะครับผม ก็ผมก็เคยมาเป็นครั้งแรกนะครับผมฝากติดตามรับชมด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราเดินทางกันเลยครับผม ก็ผมจะพาชมนะครับภายในวัดนะครับผมข้างบนนะครับก็จะเป็น เป็นโอ่งนะครับผมโอ่งกักเก็บน้ำนะครับภายในวัดนะครับผม นี่ครับก็จะมีเป็นโอ่งแดงนะครับคอยเก็บน้ำใช้ภายในวัดนะครับในฤดูหน้าแล้งนะครับผมแล้วก็จะมีนะครับเป็นศาลานะครับที่พักของพระนะครับผม นี่ครับก็ จะตั้งอยู่ในบริเวณหน้าผานะครับเป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งนะครับผม เห็นไหมครับ ก็เหมือนกับ บริเวณนี้นะครับเหมือนกับพระท่านได้ นอนในเต็นท์นะครับเห็นไหมครับบริเวณนี้นะ อ๋อเห็นไหมครับ เหมือนพระท่านได้กางเต็นท์นอนนะครับผม รับลมหนาวหรือเปล่านะครับบริเวณนี้นะเพราะว่า วันนี้นะครับเวลาผมมาถ่ายนะครับก็เข้าถึงฤดูกาลนะครับฤดูหนาวแล้วนะครับเห็นไหมครับก็ จะเป็นดานหินนะครับ ก็จะสามารถชมวิวนะครับเห็นอำเภอเต่างอยนะครับผม นะครับ ก็จะเป็นดานหินใหญ่เลยนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ จะมีนะครับเป็น พระประธานนะครับเห็นไหมครับ บริเวณนี้นะ โอ้นี่ครับผม แล้วก็เหมือนกับพระท่านนะครับ บริเวณนี้นะครับ จะอยู่ที่ จะกางเต็นท์นอนนะครับ หรืออาจเป็นเพราะว่าหน้าหนาวหรือเปล่านะครับ นอนกุฏิไม่ได้หรือเปล่า เพราะว่า น่าจะไม่มีไฟฟ้าใช้นะครับ ก็เป็นองค์ประธานนะครับ แล้วก็มีพระองค์เลี้ยงครับ เป็นหลวงปู่ทวดนะครับ จะอยู่บนศาลานะครับผม เห็นไหมครับ ก็จะเป็นดานหินนะครับ ส่วนมากนะครับ แล้วก็ ก็คือพระท่านได้กางเต็นท์นะครับ สองเต็นท์เลยนะ ก็น่าจะพักอยู่ที่บริเวณแห่งนี้นะครับผม ก็ตัวนี้ก็น่าจะเป็นยกโครงน่าจะทำเป็นศาลานะครับ แต่ เหมือนจะยังขาดปัจจัยหลายๆอย่างนะครับผม จึงทำได้แค่ เป็นฐานไว้ก่อนนะครับผม ก็เป็นวัดที่อยู่บนเขานะครับผม ยังไม่น่าจะมีคนรู้จักมากนะครับ ก็ถ้าคนดูคนไหนนะครับ พอจะมี ช่องทางนะครับ การ บำรุงวัดนะครับผม หรืออาจจะ สามารถนะครับ สร้างนะครับ เป็นกฐินนะครับ มาถวายวัดได้ก็ ที่วัดภูผาพึ่งนะครับ อำเภอเต่างอยนะครับ อยู่ที่บ้านนาตาลนะครับ จังหวัดสกลนครนะครับ เห็นไหมครับ ก็บริเวณนี้นะครับ ผมจะพามาชมนะครับ เป็น หน้าผานะครับ ก็จะเป็น จุดชมวิวอีกแห่งหนึ่งนะครับ ผมเห็นไหมครับ ก็ บริเวณนี้นะครับ ด้านล่างนะครับ จะเป็นทางที่ คลิปที่แล้วนะครับ ผมได้ ขับรถนะครับ อ้อมเขาด้านล่างนะครับ เพื่อไปยัง ไอที่พักสงฆ์นะครับ ภูผาพึ่งด้านล่างนะครับ เป็นที่พักสงฆ์แห่งเก่านะครับ แต่เดี๋ยวนี้นะครับ ท่านได้ย้ายขึ้นมา บริเวณข้างบนแล้วนะครับ ผมด้านล่างที่ผมไปถ่ายมาเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ จะไม่มีพระอาศัยอยู่แล้วนะครับ ผม นี่เห็นไหมเห็นไหมครับ ตัวนี้ก็เป็นชะโงะหินนะครับ โอ้โห ตัวนี้ก็บริเวณภายในวัดนะครับ ก็ ยังไม่ได้ ครบทุกอย่างนะครับ ภายในวัดก็เป็นวัดที่อยู่บนเขานะครับ ก็ที่ผมขึ้นมานะครับ ก็มีพระ มาจำพรรษาอยู่ประมาณ สี่รูปนะครับ ที่ผมเจอนะครับ ก็ด้านนี้ก็จะเป็น ก้อนหินนะครับเห็นไหม เยอะไปเลยนะครับ โอ้ ด้านล่างก็ เราจะมองเห็นเป็นทุ่งนานะครับอยู่กลางเขาเลยนะ เห็นไหมครับ เดี๋ยวเราเดินทางไปฝั่งโน้นนะครับว่าเราจะเจออะไรอีกไหม นะครับ เหมือนด้านล่างนะครับจะเห็นเป็นกุฏินะครับ ซึ่งไกลออกมาจากภายในวัดนะครับผม โอ้ เห็นมีป้ายติดนะครับบริเวณนี้นะ ก็จะเป็นนะครับ รอยคนโบราณแปดศอกนะครับ เห็นไหมครับ โอ้ แปดศอกก็ถ้า เทียบกับก็เทียบกับเมตรนะครับก็ถือว่าใหญ่นะครับก็คือใหญ่กว่าคนปกติครับผม ก็คิดดูนะครับว่า อกผู้ชายนะครับ แค่สามศอกแล้วนะครับแต่บริเวณนี้ก็ ก็คือจะใหญ่กว่านั้นอีกนะครับ เหมือนกับได้สร้างไว้นะครับเป็น เป็นโซ่นะครับคอยคล้องไว้นะครับเห็นไหม โอ้เห็นไหมครับ ก็ตัวนี้นะครับก็จะเหมือนคล้ายๆกับรอยเท้านะแล้วก็ได้มีคนนะครับนำเหรียญมาโยนนะครับบริเวณนี้นะครับ โอ้ นี่ครับ ก็คือมีจุดนี้นะครับแล้วก็เป็นอีกจุดนะครับตัวนี้น่า จะเป็นรอยอะไรหรือเปล่าเห็นเขามา ล้อมไว้นะครับ โอ้นี่ครับผมรอยคนโบราณแปดศอกนะครับ แล้วก็หินตั้งนะครับผมเจอบ่อยมากนะครับใน บริเวณแถบนี้นะครับผม ก็เหมือนกับเขามาตั้งเพื่อเป็นการ ขอขมานะครับการเข้ามาอยู่ในป่านะครับ นี่ครับ โอ้ ฝั่งโน้นนะครับก็จะเป็น หินตั้งนะครับเดี๋ยวผมพาเดินลงไปดูนะครับ ก็วันนี้ก็จะพามาชมนะครับ สถานที่นะครับสวยๆงามๆนะครับผมอาจจะไม่ได้ เข้าไปในวัดร้างนะครับ เผื่อคนดูบางคนเบื่อแล้วนะครับการที่ผมพาไปดูแต่วัดร้างนะครับเดี๋ยวนี้ผมพามาดูวัดที่ มีพระอาศัยอยู่นะครับผม ด้านนี้ก็จะเป็นหินตั้งนะครับ แล้วก็เหมือนจะมีสิ่งปลูกสร้างนะครับ บริเวณนี้นะ นี่ครับผม ก็เป็นหินตั้งนะครับ ครับ ก็ ถ้า นับตามความเชื่อนะครับ หินตั้งนะครับ ใน ศาสนาผีนะครับ ก็จะเป็นที่ ศูนย์รวมนะครับ ของเหล่าพูดผีนะครับ ที่อยู่บริเวณหินตั้งนะครับ ซึ่ง ถ้ามีหินตั้งเยอะๆนะครับ ส่วนมากจะ รวมแหล่งนะครับ สิ่งของที่ไม่ดีนะครับ ภายในบริเวณนั้นนะครับผม ตัวนี้ก็ไม่รู้ว่าเขาตั้งทำไมนะครับ เดี๋ยวด้านล่างนะครับ เหมือนเราจะเห็นเป็น สิ่งปลูกสร้างนะครับ เดี๋ยวผมพาลงไปดูนะครับ ว่าเราจะเจออะไรนะครับ วันนี้ ฝากติดตามกันต่อไปครับ อย่าเพิ่งกดรีนะครับ ก็จากที่เราได้เดินทางมานะครับ ได้สักพักนะครับ ก็วันนี้ต้องขอพักดื่มน้ำสักครู่นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าวันนี้ก็คืออากาศร้อนมากครับ ก็คือลมลมไม่แรงเหมือนกับวันอื่นๆนะครับ วันนี้ก็คือถือว่าลมนิ่งมากครับ แล้วก็อากาศร้อนมากนะครับ ก็เลยว่าขอพักดื่มน้ำสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราจะ สำรวจกันต่อนะครับ ว่าเราจะเจออะไรนะครับ ก็เบื้องต้นนะครับ ผมเหมือนจะกลับจะเห็นกับเป็นกุฏิพระนะครับ อยู่บริเวณสันเขานะครับ ผม เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อครับ ก็เราเดินมานะครับ จะ เป็นกับสิ่งปลูกสร้างนะครับ จะเป็นกุฏิพระหรือเปล่านะครับ ก็คือเป็นจั่วนะครับ ค่อนข้างที่จะสูงเลยนะ ก็คือทำเป็นผนังเลยนะครับ โอ้นี่ครับ ก็คืออยู่ กลางเขาเลยนะ ก็คือจะไกลออกมาจากวัดนะครับ เดี๋ยวเราลงไปก่อนนะครับ นี่ครับ จะเป็นสิ่งปลูกสร้างนะครับ คล้ายๆกับว่าพระท่านนะครับได้ นำนะครับ เป็น หลังคานะครับทำเป็นผนังนะครับ เห็นไหม ก็คือสร้างไว้นะครับ แต่เหมือนว่าจะเพิ่งสร้างนะครับ เพราะว่ายังใหม่อยู่เลยนะครับ ก็ ทำพื้นด้วยจากนะครับไฟเบอร์ซีเมนต์นะครับ เห็นไหม ก็คือแข็งแรงนะครับ ขนาดใหญ่นะครับ ไม่รู้ว่าสร้างไว้เป็นที่พักหรือว่า สร้างไว้ทำอะไรนะ นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ก็นะครับ ด้านล่างนะครับ เหมือนจะมีเครื่องปั่นไฟนะครับ ที่ท่านนำมา ทำ ศาลาตัวนี้นะครับ ผมเห็นไหม โอ้ นี่ครับ ด้านล่างก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ เป็น ป่านะครับเป็นป่าของชุมชนนะครับเป็นป่า ก็ถือว่าไม่รกแล้วนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็คือ จะมีกุฏิตัวนี้แค่กุฏิเดียวนะที่เราเดินออกมาจากข้างบนนะครับ เหมือนว่าฝั่งทางนี้นะครับผม จะมีกุฏิอีกหลังนะครับ ฝั่งนี้นะครับก็จะเป็น กุฏิพระนะครับ ถึงน่าจะ ไม่มีพระมาใส่อยู่แล้วนะครับ หรือเปล่านะครับ แต่ยังมีร่องรอยเสียนะครับ เห็นไหมครับ ก็คือท่านได้ทำไว้นะครับผม เอาไปเป็นที่พักของพระนะครับเห็นไหม ก็ยังไม่เก่ามากนะครับบริเวณนี้นะแต่เหมือนว่าพระท่านจะไม่ได้มาอยู่บริเวณนี้แล้วนะครับ เหมือนจะอยู่บริเวณศาลาด้านในวัดแทนนะครับ โหก็คือสร้างไว้นะครับ เพราะว่า ด้านล่างก็เป็นหน้าผานะครับรับลมนะครับผม โอ้ ก็เหมือนกับสร้างรั้วนะครับ เห็นไหม ก็คือ น้ำก็ยังมีเป็นขวดอยู่นะครับเห็นไหม แต่ไม่มีร่องรอยนะครับหน้าพระพระท่านน่าจะ ไม่มาพักอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปสำรวจอีกด้านบนนะครับว่าจะมีอะไรต่อจากนี้นะครับผม เดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเดิน เดินขึ้นไปในต่อครับ
ไปชมจุดชมวิว
จุดชมวิวอ๋อ
ที่อยู่บนผาผึ้งพอดีจะเห็นวิวกว้างเลยครับ
อ๋อครับผมเดี๋ยวติดตามรับชมกันพร้อมกันเลยนะครับ เดินขึ้นมานะครับก็เห็นมีป้ายบอกว่าเขต สังฆาวาสนะครับก็พระท่านน่าจะเป็นเขตที่พระท่านได้ ที่พักของพระนะครับ ก็น่าจะไม่ต้องการให้ส่งเสียงดังนะครับ ต้องขออภัยนะครับที่ พูดไม่ดังมากนะครับ เพราะว่าตัวนี้ไม่รู้ว่าพระท่านยังอยู่ในกุฏิไหมนะครับ เห็นไหมครับ ก็ จะเป็นกุฏิอยู่หลังเดียวเลยนะครับ โดดๆเลยนะครับ ที่สร้างไว้อย่างดีเลยนะครับ จะเป็นกุฏิใหม่เลยนะ ก็อยู่ภายในวัดป่าภูผาพึ่งนะครับ จังหวัดสกลนครนะครับผม ก็ เป็นคล้ายๆกับทรงไทยนะครับผม เห็นไหม เดี๋ยวผมพาไปดูฝั่งนี้ก่อนนะครับ จะเป็นแท้งน้ำนะครับ ก็ เอาไว้เก็บน้ำใช้นะครับ เพราะว่า ลองเท้าความก่อนนะครับว่า วัดบริเวณนี้นะครับ อยู่บนเขานะครับ จะไม่มีน้ำบาดาลใช้อย่างแน่นอนนะครับ เห็นไหมครับ ก็ จะเป็นเหมือนกับบันไดนะครับ ขึ้นไปนะครับ เราดูนะครับ โอ้เห็นไหมครับ ก็จะเป็นแทงน้ำนะครับ เอาไว้เก็บน้ำใช้นะครับ จะมีอยู่สามแท้งนะครับผม ก็คือจะ กองด้วย ตะข่ายนะครับพลาสติกนะครับผม เห็นไหม ก็คืออย่างที่ว่านะครับ เราขึ้นมาอยู่กลางเขานะครับ ก็ต้องมีน้ำไว้ใช้นะครับสำคัญมากครับผม ก็ฝั่งด้านนี้นะครับ นี่ครับ แล้วก็จะมีการต่อน้ำมานะครับ
ไหนมีน้ำไหม
ก็มีน้ำทั้งสามแท้งเลยนะครับ เป็นน้ำใช้ของน่าจะเป็นของกุฏิหลังนี้นะครับ นี่ครับ ก็ มีหลังเดียวโดดๆเลยนะครับ อยู่บริเวณนี้นะครับผม ก็ยกสูงด้วยเสาปูนนะครับผม เห็นไหมครับ เหมือนจะเพิ่งสร้างนะครับ เป็นโครงเหล็กนะครับ ก็โครงเหล็กก็น่าจะอยู่ได้ยาวกว่าไม้นะครับผม นะครับ บริเวณนี้ก็ จะเป็นทางเดินจงกรมนะครับ เห็นไหมครับ ก็มีห้องน้ำนะครับผม สถานที่นี้นะครับ ก็ยัง คงใหม่มากนะครับ เห็นไหมครับ โอ้ ก็จะมี เท่านี้นะครับ บริเวณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไป พาไปดูนะครับ จุดชมวิวนะครับ ว่าจะสวยงามนะครับ ขนาดไหนนะครับ ว่าจะเห็นวิวไกลขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อเลยครับ จุดชมวิวนะครับ ก็ จะอยู่ด้านหน้านะครับ แต่ว่าต้องได้เดินลงมา อีกนะครับ น่าจะใกล้ถึงแล้วนะ เห็นไหมครับโอ้ สวยมากเลยครับ ซึ่งอยู่ในบริเวณวัดป่าภูผาพึ่งนะครับผมที่พาขึ้นมาชมวันนี้นะครับ อืม โอ้ โห โห สบายตามากเลยครับ โห โห เห็นไหมครับ โอ้ ด้านล่างนะครับเหมือนจะอยู่ไกลมากนะจะมีเถียงนาของชาวบ้านนะครับแล้วก็มีถนนนะครับ ซึ่งเข้าไปบริเวณสวนของชาวบ้านนะครับ แล้วก็ฝั่งทางโน้นก็จะเป็นภูเขาอีกลูกนะครับ โอ้ โหเห็นไหมครับ ก็ตรงนี้จะเป็นวิวนะครับ โอ้ ก็บริเวณด้านล่างนะครับจะเป็น ไอ้ที่ผมเคยมาถ่ายคลิปแล้วนะครับคลิปที่แล้วนะครับจะเป็นถ้ำภูผาพึ่งนะครับตัวเก่านะครับเห็น นี่นี่ครับผมจะอยู่ด้านล่างนะครับผม นี่ครับ นี่ครับ จะอยู่บริเวณด้านล่างเลยนะครับ โอ้แบบไกลสุดลูกหูลูกตาเลยนะครับผมเห็นไหม โอ้ ไม่คิดว่าจะมีสถานที่แห่งนี้นะครับซึ่งสวยงามมากครับผม โหคือแบบ คือมองได้ไกลมากเลยนะครับ
เดินระวังระวังนะครับระวังพระนะ
โอ้ครับผม
ระวังพระนะ
โอ้
พระราชพระราช
พาราชครับผมโอ้โห นี่ครับ
โค้งโค้งเลยอะไรไหมนะ
<laughs> นี่นี่ครับผมคือ
ผมจะเสียวนะครับ
คือถ้าตกลงไปก็ น่าจะไม่เหลือนะครับผม โอ้ ก็
หลังคาวัดด้านล่างเห็นไหมที่เราไปที่แล้ว
อ๋อนี่ครับผม อ๋อนี่ครับ คลิปที่แล้วเราเคยมาถ่ายแล้วนะครับ
ด้านล่าง
อยู่ด้านล่างนะครับ
วิวนี้มันสุดยอดเลยนะ เห็นไหม้
โอ
คือตัวนี้มันเป็นมุมสุดของภูเขาพอดีเนาะมามาซ้อนซ้อนซ้อนกันเนาะ
ครับผม อืม ซ้อนกันหลายลูกเลยนะครับน่าจะ
ใช่ก็เห็นวิว อ่าเป็นสวนเนาะสวนไร่นาของชาวบ้าน
ส่วนไรนาอยู่กลางเขาเลยนะครับ
คือจุดนี้ถ้าเราจะมากางเต็นท์มาได้นะคือขออนุญาตพระอาจารย์แล้วอาจารย์ว่า
อืม ครับผมอ๋อ
มาได้
โอ้
กางเต็นท์คือสวยครับจุดนี้นะ
ถ้ากางเต็นท์เนี่ย ตื่นเช้ามา
ถ้ามาช่วงฤดูฝนจะเห็นหมอกด้วย
อืม
ช่วงที่หลังฝนตกใหม่ๆนะครับ
ครับผมโอ้ไกลมากครับ
เสียว
เสียว คลิปนี้ก็จะมีแต่เพียงเท่านี้นะครับผมก็ได้พาเดินชมนะครับเป็นจุดชมวิวแล้วครับแล้วก็พื้นที่ภายในวัดภูผาพึ่งนะครับผมโดยรวมนะครับผมก็ คลิปนี้ก็จะขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ